ดอกเหลืองสวยงาม ชื่อดอกสุพรรณิกา สวยงามเป็นยิ่งนัก สีเหลืองสะดุดตา น่าเชยชม แต่เหตุไฉนหมู่แมลง หมู่มด ไม่มาตอมเกสร หรือว่าความสวย ซ่อนพิษร้ายเอาไว้ นะจ๊ะครับท่านผู้ชมและผู้ติดตามจิปาถะ Channel มีอะไรก็ถ่ายไปทั่วครับผม วันนี้พามาชม ดอกสุพรรณิกาครับ ดอกสุพรรณิกาสีเหลืองๆสวยงามครับผม สวยงาม เคยปลูกไว้ครับต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่มากแล้วก็ ตัดทิ้งครับผมตัดทิ้ง กิ่งใหญ่นะครับ มันก็ยัง งอกขึ้นมานะครับ ดอกพรรณิกาที่สวย ครับ ดูฮะนะ คือตัดกิ่งทิ้งแล้วนะครับผมตัดต้นทิ้งล้มไว้นะไม่ได้เอาไปไหนครับ ก็ขึ้นครับ ดูต้นใหญ่มากครับผม ดอกสุพรรณิกา เต็มไปด้วยมดดูครับมดเต็มหมดเลย พรรณิกาที่สวยยามเช้าครับ สีเหลืองสวยจริงๆ แต่บานไม่นานครับผมบานไม่นาน มีอีกอย่างหนึ่งคือที่เป็น หลายๆกีบเป็นกระปุกกระปุกนะ อันนั้นยิ่งอยู่ได้ไม่นานแป๊บเดียวร่วงเพราะดอกมันหนักแต่นี้อยู่ได้นานกว่า นะครับ สวยงามครับผม มดก็มาพึ่งพาอาศัยพึ่งพา หากินกับ น้ำค้างหรือเปล่า ก็มีน้ำค้างยามเช้า น้ำค้างดูน้ำค้าง น้ำค้างเกาะใบไม้ ดอกสุพรรณิกาสวยงามครับ สุพรรณิกาที่บ้านเนินครับผม ถ้าเป็นต้นใหญ่ๆแล้วเนี่ย ใบก็แทบจะไม่มีเลยครับเหลือแต่ดอกจะสวยงามมาก แต่นี่เป็นต้นที่ เราตัดทิ้งแล้ว แต่มันก็ยังงอก ถ้าเรา ให้เราเชยชมอยู่นะครับ สุพรรณิกา สีเหลืองสวยงามนะครับผม ดอกไม้ฮะ สวยงาม แต่แปลกไม่มีแมลงมา ที่เกสรเลยฮะ มีแต่มด นะครับ มีแต่มด ที่อยู่ด้านหลัง แต่ที่ดอกไม้สวยๆเนี่ยฮะ ไม่ยักก็มีมดนะครับ เนี่ยฮะ เกสรข้างในสวยมาก สุพรรณิกาสวยงาม สวยงามจริงๆ สุพรรณิกา สุพรรณิกาสวยงาม สุพรรณิกาที่บ้านเนินครับผม นั้นอยู่สูงครับ ย้อนแสงก็เลยไม่ได้เห็นความงดงาม มองให้เป็นศิลป์แล้วกันครับผม สวยงามครับ แต่แปลกใจที่ว่าไม่มีแมลงมาไต่ตอม ถึงแม้ว่าเธอจะสวยงามขนาดไหนก็ไม่มีแมลงมาไต่ตอมครับ มดก็ไม่มาย่างกาย เฮ้หรือว่า เธอจะมีความเป็นพิษอยู่ นะฮะไม่มีแมลงไม่มีมด ทั้งที่สวยงามมาก มดก็มาอยู่แถวด้านหลังดอกเล็กๆดอกตุ่มๆนี่ นะครับ จะมากินหยดน้ำค้างที่เกาะอยู่ตาม ดอกนะครับน้ำค้างยามค่ำคืน นะครับ แต่ดอกนี่ ไม่มีแมลงนะครับ แปลกจริงๆ